สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตำรวจผนึกทหารตามมาตลอดขอตรวจรถยิงโซ่ระทึกวิสามันดับผงะยาบ้าสิบเจ็ดเป้ชักปืนยิงสู้ระทึกตำรวจผนึกทหารตามมานานเจอรถต้องสงสัยขึ้นดอยอ่างขางขอตรวจไม่ยอมต่อสู้ขัดขวางถูกวิสามันเจอยาบ้าสิบเจ็ดเป้เกือบสองล้านเม็ด จากกรณีเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจโทชินภัทร สารสินผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์พลตำรวจตรีไกรสอนภูลเพิ่มพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงพลตำรวจตรีมงคลวรุณโนรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจตรีวัชระทิพย์มงคลผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามพันตำรวจเอกอดิตเจริญสวัสดิ์พันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธี พันตำรวจเอกนักรบริมวิรัตพันตำรวจเอกธีระทองระยับรองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามและเจ้าหน้าที่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคห้าและเจ้าหน้าที่ทหารได้ร่วมทำการจับกุมผู้ต้องหาสองรายคือ นายปกรณ์ธานีจิรัตติการยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ที่ถูกเจ้าหน้าที่วิสามัญนางสุรีแซ่รีภรรยาพร้อมของกลางยาเสพติดประเภทยาบ้าจำนวนสิบเจ็ดเป้รวมประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่น เม็ดจับกุมบริเวณตู้ยามตำรวจแม่งอนเส้นดอยอ่างขางข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่ากลุ่มลำเลียงยาเสพติดบ้านแม่จาอำเภอเชียงดาวจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่จึงได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารคอยเฝ้าสังเกตการณ์ติดตามกลุ่มขบวนการนี้มาโดยตลอดและได้เข้าทำการสกัดกั้นขบวนการลักลอบขนยาบ้าในพื้นที่ตำบลแม่งอนบริเวณตามเส้นทางขึ้นดอยอ่างขางจนกระทั่งพบรถต้องสงสัยขับออกมาจากบริเวณพื้นที่ที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นจุดรับยาเสพติดจึงได้ติดตามเพื่อขอตรวจสอบจนกระทั่งก่อนถึงป้อมตำรวจแม่งอนเส้นทางดอยอ่างขางเกิดการต่อสู้ขัดขวางจึงได้ทำการวิสามัญนายปกรณ์ธานีจิรัตติการเสียชีวิตขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ